บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแรกแย้มแห่งรัก บรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกพยายามอดกลั้น แต่สุดท้ายพวกเขาก็อดใจไม่ได้จนสุดท้ายก็พากันส่งเสียงตะโกนโห่ร้องก้องออกมาเมื่อในที่สุดสมาคมเทียนหลีก็ไม่มีอยู่อีกต่อไป ศิษย์คนหนึ่งนามว่าอองเสี่ยวหมิงผู้ถูกสมุนร่างผอมของสมาคมเทียนหลีทำร้ายใบหน้าของเขานั้นปูดบวมไปเกือบครึ่งจนพูดแทบไม่เป็นศัพท์แต่ถึงกระนั้นก็ยังเต้นรำอย่างเพลิดเพลินเมื่อได้เห็นผลกรรมที่ติงห้าวอมอบให้แก่พวกนั้น เช่นเดียวกับที่ในที่สุดติงห้าวอก็กลับมามีรอยยิ้มและใบหน้าอ่อนโยนอันสง่างามดั่งเดิมอย่างที่เคยเป็นมา หลายๆคนดูจะเริ่มเข้าใจถึงความหมายของคำพูดติดปากของติงห้าวอแล้วที่เขาว่าจงอบอุ่นราวกับฤดูใบไม้ผลิเมื่อรายล้อมไปด้วยผองเพื่อนและจงเยือกเย็นราวกับสายลมฤดูใบไม้ร่วงเมื่อรายล้อมด้วยศัตรู และนี่เองมันก็ทำให้พวกเขาต่างก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็นศิษย์สำนักฝั่งตะวันออก ในตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าติงห้าวอนั้นจะคอยปกป้องคุ้มครองสหายของเขาในฐานะพี่ใหญ่อย่างสุดความสามารถ เอาละเสี่ยวชีเจ้าไปนับจำนวนบรรดาพี่น้องของเราที่เคยโดยสมาคมนี้รีดไถและจ่ายคืนพวกเขาสี่เท่าของจำนวนที่เสียไปด้วยตั๋วเงินสำหรับคนที่บาดเจ็บให้ทองพวกเขาคนละ แปดพัน ตำลึงและสำหรับเสี่ยวฝานกับเทียนอี้ที่เจ็บหนักร้ายแรงให้พวกเขาคนละ ห้าหมื่น ตำลึงส่วนเงินที่เหลือก็จงเก็บไว้ก่อนเจ้าคุ้นเคยกับย่านนี้ดีใช่หรือไม่ เพราะเราจะได้หายาบำรุงและโอสถที่ดีที่สุดเพื่อกลับไปรักษาเทียนอี้และเสี่ยวฝานเสียเดี๋ยวนี้เลย ติงห้าวอกล่าวเมื่อคิดวางแผนเรียบร้อยแล้ว ศิษย์พี่ติงอย่าห่วงไปเลยข้ารับปากว่าจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยหวังเสี่ยวชีกล่าวรับคำก่อนจะนึกบางอย่างขึ้นได้และตัดสินใจถามออกไปศิษย์พี่ติงข้าขอโทษด้วยที่คลางแคลงในความแข็งแกร่งของท่านในตอนแรกจึงได้ห้ามไม่ให้ท่านมาต่อสู้ข้าไม่ควรคิดไปเองเช่นนั้นเลยท่านพอจะยกโทษให้ข้าได้หรือไม่ ติงห้าวอชกเข้าที่ไหล่ของเขาเบาๆก่อนกล่าวด้วยรอยยิ้มเช่นเดิมครั้งนี้ข้าไม่ถือโทษอะไรเจ้าหรอก ขอบคุณท่านมากศิษย์พี่ติงหวังเสี่ยวชีกระโดดจนตัวโยนด้วยความดีใจเกินเหตุทำเอาสหายรอบๆถึงกับหัวเราะออกมา ในวันนี้ทุกคนต่างก็โล่งใจที่สามารถจัดการปัญหาทุกอย่างได้อย่างลุล่วง ที่นี้ก็มาคอยดูกันสิว่าจะมีใครหน้าไหนกล้ามารังแกพวกเขาอีกหรือเปล่า และในตอนนั้นเอง ติงห้าวอ เสียงหวานใสดังขึ้นจากข้างๆ ผู้คนต่างก็หันไปมองยังต้นเสียงเป็นตาเดียว ก่อนพบเข้ากับเด็กสาวในอาภรณ์สีขาวลากยาวดูละไม้ราวเทพธิดาจากสวงสวรรค์ร้องเรียกชื่อติงห้าวอด้วยเสียงแกล้มหัวเราะ หลี่อีรั่วสาวงามอันดับหนึ่งจากทุกสำนักย่อยนั่นเอง นางมองไปยังติงห้าวอด้วยสายตาที่ตั้งใจมองหาแค่เขาเพียงผู้เดียวโดยเฉพาะ ว้าวศิษย์พี่มีนัดกับหญิงสาวหรือนี่ หวังเสี่ยวชีร้องแซวด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า ก่อนจะขยิบตาข้างหนึ่งให้แก่บรรดาศิษย์ร่วมสำนัก ไปไปไปกันเถอะก่อนจะทำศิษย์พี่งานกร่อยเสียก่อน แม้ศิษย์พี่ติงไปแอบคบหากับสาวงามขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ โธ่เอ๋ยข้าอกหักเสียแล้วแม่นางรั่วมีเจ้าของหัวใจแล้วหรือนี่ ไปไปไปมัวแต่พล่ามแรกลับเพ้อเจ้ออยู่ได้ อย่างเจ้าน่ะหรือจะไปแข่งกับศิษย์พี่ติง ในเมื่อท่านเทพธิดาเลือกพี่ติงแล้ว ข้าจะยอมแพ้แล้วกันแต่ถ้าเป็นชายคนอื่นนะข้าไม่ยอมหรอกนะ บรรดาศิษย์จากสำนักฝั่งตะวันออกต่างก็พูดหยอกล้อกันอย่างเฮฮา ก่อนจะหามจางฝานและฟางเทียนอี้ออกไปอย่างมีความสุข เพื่อเปิดโอกาสให้ชายหญิงทั้งสองได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน บรรดาคนเหล่านี้แท้จริงแล้วหลายคนต่างก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบแม่นางหลี่อีรั่วกันทั้งนั้น แต่พวกเขาก็ยอมรับและอวยพรให้แก่ติงห้าวอจากใจจริง ด้วยพวกเขามองว่าอัจฉริยะผู้มีจิตใจงดงามเช่นติงห้าวอเท่านั้นถึงสมควรจะเหมาะสมกับเทพธิดาหลี่อีรั่วผู้นี้ ไม่ช้าทั้งเส้นทางนั้นก็เหลือเพียงติงห้าวอและนางเท่านั้น สายลมพัดอ่อนโยนพัดให้ใบไม้โปรยปลิวลงมาท่ามกลางแสงแดดสอดรอดแมกไม้มารำไร ติงห้าวอเจ้ากลับมาแล้วหรือ หลังจากแม่สาวคนนี้ถูกบรรดาเพื่อนร่วมสถาบันของติงห้าวอเอ่ยแซว นางกอดไม่ได้ที่จะเขินอายและกระอักกระอ่วนเล็กน้อย จนแทบจะลืมคำพูดที่เตรียมมาไว้เสียหมดสิ้น ข้าเพิ่งกลับมาที่สำนักได้วันนี้เอง ติงห้าวอยิ้มและพยักหน้าตอบ หลังจากผ่านสิ่งต่างๆมาจนถึงตอนนี้มุมมองที่ติงห้าวอมองหลี่อีรั่วก็ดูจะต่างไปจากเดิมมาก แม้ตามปกตินางจะเป็นผู้แข็งแกร่งไม่ยอมใคร ทั้งยังเอาแต่ใจตามประสาหญิงสาวอยู่หน่อยๆ แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังกล้าหาญและแข็งแกร่งมุ่งมั่นยิ่งกว่าชายหลายคนเสียอีก ไม่ว่าเมื่อใดที่นางต้องพบพานกับปัญหา นางก็มีหลักการและวิธีในการแก้ไขของตนเสมอ นับว่าเป็นนักสู้ที่เก่งกล้าคนหนึ่ง ท่านหายไปนานมากสบายดีหรือไม่บรรดาพี่ๆของข้าและตัวข้าเองออกไปตามหาท่านที่พื้นที่ทดสอบภาคสนามหลายต่อหลายหน แต่เราไม่เคยพบร่องรอยใดเลยผ่านไปสักพักทางสำนักก็เลิกส่งคนไปตามหาท่าน จนพวกเราคิดว่าท่าน หลี่อีรั่วค่อยๆลดเสียงลงเมื่อถึงประโยคสุดท้าย ตอนนั้นข้าถูกไล่ล่าโดยผู้อาวุโสจากสำนักแห่งสันติ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าตนเองจะหลงป่า แย่จริงๆ เขากล่าวกลั้วหัวเราะ หลงป่างั้นหรือ หลี่อีรั่วเบิกตากว้างก่อนจะหัวเราะออกมาน้อยๆ ทั้งสองเดินเคียงกันบนทางเดินท่ามกลางแมกไม้นั้น ต่างสนทนากันและหัวเราะอย่างออกรส แม้ว่าตัวของติงห้าวอเองจะไม่ได้หลงไหลในความงามของหลี่อีรั่วเช่นศิษย์คนอื่นๆ แต่เขาก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าตนเองนั้นไม่สนใจสาวงามคนนี้เลย หลังจากได้ผ่านอะไรต่างๆมาด้วยกันในที่สุดบรรยากาศระหว่างทั้งสองก็เบาบางและผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ ติงห้าวอนั้นเล่ารายละเอียดเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในป่าให้นางฟัง นี่ท่านรับผิดเรื่องการตายของมู่เทียนเฟยและศิษย์จากสำนักแห่งสันติงั้นหรือ หลี่อีรั่วเบิกตากว้างแต่นางเหมือนจะเข้าใจบางอย่างผิดไป จึงรีบก้มศีรษะลงและกล่าวว่า พี่ติงท่านไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย ติงห้าวอไม่ทันได้สังเกตเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของนาง เรื่องที่แล้วมาก็ถือว่าแล้วกันไปเถอะแม้ว่าเจ้าและฉานหยางจะเกี่ยวด้วย แต่มันคงเป็นการดีกว่าถ้าข้าจะรับผิดคนเดียว ขอบคุณท่านมากนะพี่ติง หลี่อีรั่วก้มศีรษะลงและขยับตัวเข้าไปใกล้ติงห้าวอ และเมื่อรู้ตัวอีกทีไหล่ของนางก็เข้าไปแนบชิดกับแขนของเขาแล้ว ทั้งกลิ่นกายและความหอมหวานจากเรือนผมโชยมาแตะจมูกของติงห้าวอ แม้เขาจะมีจิตใจมั่นคงดั่งหินผามากแค่ไหน หากแต่จิตใจของเด็กหนุ่มก็ยังคองอจะกระเจิดกระเจิงอยู่ลึกๆไม่ได้เมื่อต้องมาอยู่ใกล้กับสาวงามเช่นนี้ น้องหญิงศิษย์พี่ติงท่านอยู่ที่ไหน เสียงหนึ่งดังขึ้น ติงห้าวอมองขึ้นไปและพบว่าต้นเสียงคือหลี่ฉานหยางและเซียวเฉิงซวนนั่นเอง ข้ากับหลี่ฉานหยางรีบออกมาทันทีเมื่อทราบว่าเจ้ากลับมาแล้ว เจ้าเป็นยังไงบ้างปลอดภัยดีไหมทั้งหมดนี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน รอยแผลเป็นบนใบหน้าของเซียวเฉิงซวนนั้นยังไม่ทันจางหายไปดี แต่เขาดูจะไม่ได้ใส่ใจนักก่อนจะตะโกนว่า ไม่คิดเลยว่าน้องหญิงตัวแสบจะมาอยู่ที่นี่ ไม่สิ ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าต้องมาที่นี่ก่อน เจ้าพูดถึงติงห้าวอมาสักพักใหญ่แล้วนี่ ถึงกับร้องไห้เรียกชื่อเขาในฝันเลยนี่นา ตอนนี้คงโล่งใจแล้วสินะ ทันใดนั้นใบหน้าของเด็กสาวพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่ออ นางกระทืบเท้าด้วยความโกรธจอ เจ้าพูดบ้าอะไรนะข้าไม่เคยฝันถึงเขาเสียหน่อย บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสองตัวตนลับของหลี่หลาน อาไม่ใช่ว่าเพื่อนร่วมห้องของเจ้าบอกมาแบบนั้นหรอกเหรอ เซียวเฉิงซวนผู้เป็นคนซื่อที่ไม่เคยพบพานกับความรักรูปแบบใดๆมาก่อนเอ่ยถามอย่างไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้เลย แต่หลี่ฉานหยางนั้นสังเกตเห็นบางอย่างในแววตาของญาติผู้น้องที่ออกจะดูเหนียมอายหน่อยๆและนึกขึ้นได้ว่า อันที่จริงข้าว่าเราไม่น่ามาที่นี่กันเลยนะว่าไหม ข้าว่าถึงเวลาต้องไปกันแล้วล่ะ ไปสิเดินไปได้แล้ว เขาเอ่ยพร้อมกับหันไปส่งสายตาให้เซียวเฉิงซวนก่อนจะเดินจากไป อ้าวทำไมจะกลับแล้วล่ะไม่ใช่ว่าเรามาที่นี่เพื่อขอบคุณติงห้าวอกันงั้นหรือ เขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตพวกเราไว้เลยนะ เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย เสี่ยวเฉิงซวนโดนลากออกไปพร้อมกับตะโกนกลับมาว่า ติงห้าวอเดี๋ยวข้าจะกลับมาใหม่นะไว้เราไปดื่มขอบคุณเจ้ากันดีกว่า และในที่สุดเซียวเฉิงซวนก็จากไปลับตา พี่ติงท่าน อย่าไปฟังคำพูดไร้สาระของหมอนั่นเลยนะ หลี่อีรั่วใบหน้าร้อนเผาด้วยความเขินอายเมื่อความลับเล็กๆของนางถูกเปิดเผยจนถึงกับพูดแทบไม่ออก ติงห้าวอยิ้มตอบ ขอบใจเจ้าที่เป็นห่วงนะแม่นางรั่ว เพียงสิ้นคำพูดนั้นหัวใจของหลี่อีรั่วก็แทบจะเต้นผิดจังหวะ นางได้แต่งุดหน้าลงไปอีกด้วยความเหนียมอาย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อนางด้วยความเป็นกันเองเช่นนี้ สมองของนางนั้นแทบจะโล่งไปหมดแล้ว พวกเขาเดินออกจากทางเดินที่รายล้อมด้วยต้นไม้สีเขียว และเมื่อรู้ตัวอีกทีคนทั้งคู่ก็มาถึงห้องอาหารของสำนักฝั่งตะวันออกเสียแล้ว หลี่อีรั่วจึงจำใจต้องโบกมือลาอย่างไม่เต็มใจ และเมื่อร่างของหญิงสาวตัวแสบเดินพ้นไปจนสุดขอบบันได ติงห้าวอก็พลันถอนหายใจออกมา เมื่อเขากลับไปที่ห้องพักเขาก็พบว่าโอสถที่หลี่หลานมอบให้ตนหลังจากการประลองห้าสำนักนั้นได้รักษาแผลของสหายทั้งสองไปในระดับหนึ่งแล้ว ดังนั้นเด็กหนุ่มจึงขอให้หวังเสี่ยวชีนำเงินที่ได้มาไปใช้ตามหาแพทย์ที่มากความสามารถที่สุดเพื่อมาดูแลพวกเขา นอกจากนี้ติงห้าวอก็ยังใช้ต้นกล้าหัวใจมังกรที่เขาได้มาจากก้นหุบเหวเพื่อช่วยในการรักษาร่างทั้งสองด้วยฤทธิ์ของโอสถวิญญาณเพิ่มเติมอีกด้วย อย่าห่วงไปเลยศิษย์น้องแม้ว่าทั้งสองจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เมื่อพวกเขาได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีด้วยโอสถและสมุนไพรวิเศษที่เจ้ามอบให้เหล่านี้ ข้าคิดว่าคงใช้เวลาไม่เกิน สามถึงสี่ วันก่อนที่พวกเขาจะลุกจากเตียงได้ปกติ คำพูดของหมอทำให้ติงห้าวอนั้นคลายกังวลไปมาก และในที่สุดเขาก็รู้สึกโล่งอกได้จริงๆเสียที สุดท้ายวันอันแสนวุ่นวายก็จบลง หลังจากอาหารเย็นเด็กหนุ่มก็ช่วยบรรดาศิษย์ร่วมสำนักในการฝึกฝนและอธิบายทักษะวิชาต่างๆก่อนเตรียมตัวกลับไปยังห้องพักเพื่อฝึกฝนต่อ แต่ในระหว่างทางกลับนั้นเขากลับได้พบกับหลี่หลานผู้เป็นอัจฉริยะอีกคนของสำนักแห่งนี้ คนผู้นี้อยู่ในเสื้อสีเขียวพร้อมด้วยคิ้วโก่งเรียวงามคู่เดิม ด้วยเหตุที่ชายผู้นี้ได้มอบโอสถอันมีค่าแก่ติงห้าวอในการประลองห้าสำนัก ในหัวใจของติงห้าวอจึงนับถือเขาเป็นมิตรโดยแท้ แม้อีกฝ่ายจะมีนิสัยที่บอบบางอ้อนแอ้นและก็ยังมีความเอาแต่ใจและเศร้าหมองในบางครั้งบ้างก็ตาม เจ้ากลับมาแล้วหรือ หลี่หลานยืนนิ่งก่อนกล่าวถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบเช่นเดิม ทำให้แสงจันทร์ทอดสาดร่างบางจนเกิดเงาบนพื้น ข้าเกือบเอาตัวไม่รอดแน่ ติงห้าวอตอบกลับด้วยรอยยิ้มลำบากใจเมื่อหวนนึกถึงช่วงเวลานั้น เมื่ออยู่เบื้องหน้าของหลี่หลาน ติงห้าวอกลับรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก ราวกับทั้งสองได้รู้จักและค้นหาเป็นสหายกันมานาน และด้วยสัญชาตญาณบางอย่างนี้เอง ที่ทำให้ติงห้าวอสัมผัสได้ถึงความเมตตาลึกๆของหลี่หลาน หลังจากประมือมู่เทียนหยางเจ้ายังเอาตัวรอดมาจากการไล่ล่าของเขาได้อีกงั้นหรือ เฮ้อ ยังไงเสียเจ้าก็รอดชีวิตกลับมานี่นะ ติงห้าวอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลี่หลานมีเจตนามาเพื่อหัวเราะเยาะเขาหรือไม่ ติงห้าวอก้าวเข้าไปใกล้อีกสองสามก้าวก่อนจะยิ้มให้ ดูเหมือนนะว่าเจ้ารู้เรื่องเยอะกว่าที่ข้าคิด หลี่หลานตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ไม่แค่นั้นนะข้ายังรู้ถึงนัดหมายการประลองในอีกสามปีข้างหน้าของเจ้ากับมู่เทียนหยางอีกด้วย ที่ว่าเจ้านัดประลองแลกชีวิตกันในยอดเขาเยือกแข็ง ติงห้าวอมองกลับไปยังหลี่หลานก่อนที่จะแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา เจ้ารู้ทั้งหมดนี้ได้ยังไง นี่มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากข้าและมู่เทียนหยาง นี่เจ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่นๆหรือยังไงกัน หลี่หลานส่ายหัวและหัวเราะน้อยๆออกมา ตอนนี้บรรดาผู้อาวุโสในสำนักพินิจกระบี่ต่างก็รู้เรื่องนี้กันหมดแล้ว และข้าก็ได้ยินมาว่าสำนักแห่งสันติเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเช่นกัน อีกไม่นานทั้งหัวเมืองเหมันจะได้รู้เกี่ยวกับการประลองของเจ้ากับมู่เทียนหยาง ติงห้าวอยิ่งประหลาดใจขึ้นไปอีก ตัวข้าไปได้รับความสนใจขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หลี่หลานส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ตื่นเถิดน่าสหายเอ๋ยนี่เป็นถึงมู่เทียนหยางผู้เป็นอัจฉริยะเหนือผู้คนทั้งหมด ทุกคนต่างรู้กันดีว่าเขานั้นเคยเอาชนะสี่มือกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่แห่งหัวเมืองเหมันได้เพียงกระบี่เดียวท่ามกลางยอดเขาเยือกแข็ง หนึ่งในนั้นคือศิษย์พี่กวนเฟยตู้จากสำนักของเรา ตอนนี้ในสายตาคนอื่นเจ้าได้กลายเป็นตัวแทนของสำนักเพื่อเข้าการประลองท้าทายระหว่างสำนักพินิจกระบี่และสำนักแห่งสันติไปแล้ว จริงหรือ ติงห้าวอเปลี่ยนสีหน้าให้กลับมาสงบนิ่งเช่นเดิม ข้าเป็นเพียงศิษย์ฝึกหัดตัวเล็กๆเท่านั้น เจ้าเป็นถึงผู้ชนะในการประลองห้าสำนัก เจ้าคิดว่าตำแหน่งนั้นไม่มีความหมายใดเลยหรือไร หลี่หลานกล่าวตอบ ยังไงซะตอนนี้ผู้อาวุโสจากหัวเมืองเหมันก็ได้เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ไม่ช้าเรื่องนี้จะกลายเป็นหัวข้อสนทนาของผู้คนทั้งเมืองแน่ๆ ติงห้าวอตอบกลับพร้อมรอยยิ้ม จะสนใจหรือไม่ยังไงเสียการประลองก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดี แล้วผู้คนคิดว่าข้าจะชนะไหมล่ะ หลี่หลานส่ายหัวอย่างจริงจัง ไม่มากนักน้อยคนนักจะมองเจ้าในด้านดีข้าเองก็ด้วย เจ้านี่ซื่อสัตย์ดีนะ ติงห้าวอดูไม่ค่อยพอใจนัก ขอแค่เจ้าเพียงเชื่อมั่นในตัวข้าเท่านั้น ไม่ได้หรือ หลี่หลานดูจะขัดอกขัดใจนักที่ติงห้าวอไม่มีปฏิกิริยาเช่นที่เขาคาดไว้ ก่อนจะตอบว่า เจ้าคิดว่ามู่เทียนหยางเป็นใครกัน พุทโธเอ๋ยช่างมันเถอะพูดไปก็ไร้ประโยชน์ยังไงเสียเจ้าก็ไม่รอดอยู่ดี เมื่อพูดจบเขาก็โยนบันทึกบางอย่างให้แก่ติงห้าวอ ถึงข้าจะคิดว่าของพวกนี้จะทำให้เจ้าเสียความมั่นใจก็เถอะ แต่ให้เจ้าดูก่อนก็คงดีเจ้าควรต้องได้รู้ว่าตนเองนั้นต้องต่อสู้กับศัตรูแบบไหนกันแน่ ติงห้าวอรับบันทึกนั้นมา นี่เป็นบันทึกโดยละเอียดเกี่ยวกับอัจฉริยะมู่เทียนหยาง มันบันทึกไว้ทุกการประลองและพัฒนาการอันน่าทึ่งของอัจฉริยะแห่งหัวเมืองเหมันไว้อย่างละเอียดยิบ ขอบใจเจ้ามาก ติงห้าวอขอบคุณหลี่หลานอย่างจริงใจ หวังว่าจะไม่ตระหนกไปกับสิ่งที่อยู่ในบันทึกนั่นนะ ยังมีเวลาอีกตั้งสามปีต่อให้ข้าจะไม่ได้ชอบเจ้านักแต่ก็ยังคาดหวังให้เจ้าสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมา หลี่หลานมองไปยังติงห้าวอก่อนจะกล่าวว่า อ้อใช่ยังมีบางอย่างที่ข้าต้องเตือนไว้ เจ้าหน้าที่อาวุโสของสำนักจะมาเรียกตัวเจ้าพรุ่งนี้ จงเตรียมตัวไว้ให้ดี เมื่อพูดจบเขาก็หันหลังจากไป ผู้อาวุโสเรียกพบข้างั้นหรือ ติงห้าวอผงะและถามไล่หลังไป ทำไมกัน เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองวันนี้เจ้ารู้มากเกินไปแล้วล่ะ เสียงของหลี่หลานค่อยๆจางหายไปท่ามกลางความมืดมิด